พี่น้องเอ้ยมาบ่ทันเห็ดอัน เห็ดแมงเห็ดนางรม สวยมากแต่มันแก่แล้วพี่น้องเอ้ยแห้งแล้ว แบล็คเบอร์รี่ก็เยอะนะคะ แค่เห็นก็ได้กลิ่นหอมนะคะพี่น้องเอ้ยมาดูนะคะเห็ดเห็ดเห็ดแต่ว่ามันแก่แล้วนะคะ เห็ดแม่ไก่นะคะพี่น้องเห็ดแม่ไก่แต่ว่ามันแก่แล้ว เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เต็มเลยจ้ะอ้อมขอนอยู่พี่น้อง เห็ดค่ะเห็ดวันนี้เราดูเห็ดต่างๆนะคะ เห็ดหินจือหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ ยังอ่อนๆอยู่เด้อพี่น้องนี่ เห็นไหมคะ เอาป่าธรรมชาติเดินสำรวจเห็ดมาให้ดูนะคะพี่น้องบรรยากาศดีคัก นิกแล้วเห็นนั่น ตัวหนึ่งอยู่ทางคุณเนี่ยพี่น้อง มาดูว่ามันจะเป็นเห็ดอะไรนะคะ เต็มเลยจ้ะ มาช่วยกันหาเห็ดเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือ เห็ดอะไรนิกไม่ทราบนะคะ เต็มเลยจ้ะพี่น้องเรื่องของเห็ดเรื่องของเห็ด เห็ดขอนสนหรือเห็ดอะไรนิกก็ไม่ทราบนะคะและนิกก็ไม่เคยกินนะคะอันนี้ เมืองจ้ะพี่น้อง พี่น้องผู้ใดหูจักบอกนิกเด้อจ้ะ เห็ดอะไรนิกก็ไม่ทราบนะคะ เต็มเลยค่ะขอนนี่พี่น้อง แต่เราจะไม่จับ เราจะแค่มองนะคะ เพราะนิกไม่เคยกินไม่เคยเก็บจ้ะ เต็มเลยจ้ะ เห็นไหมคะ มาสำรวจเห็ด ก็ไม่เจอค่ะพี่น้องแห้ง ยังไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเอาป่าเอาธรรมชาติสวยๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะเนาะ เห็นไหมคะ